สวัสดียามเมื่อเช้าครับพี่น้องครับสวัสดียามเมื่อเช้าครับพี่น้องตอนนี้ทีมงานเฮาเก็บเวทีเครื่องเสียง นะครับ เมื่อแรงพักแรมพี่น้องนะครับอยู่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ศรีสะเกษเรียบร้อยแล้วครับ นะครับทำการแสดงเสร็จสิ้นซอดเจียงโคโลนะครับเก็บ ของเก็บเครื่องแล้วนะครับเตรียมตัวออกเดินทาง นะครับ ไปพักแรมอยู่ สุรินทร์ครับในอำเภอสังขะนะครับพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็ นะครับเป็นที่เรียบร้อยลงไปหน้าตรงนี้นะครับเก็บเวที เครื่องเสียงนะครับ สอดแจ้งโคโลสอดแจ้งโคโลนะครับ แดดออกแล้วบ้าน นะครับเวทีเครื่องเสียงเรายัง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 เก็บกันสนั่นครับพี่น้องตอนนี้ วันนี้เราจะไปพักแรมกัน มืออื่น นะครับมืออื่นจังสิแม่นมือทำการแสดงนะครับอยู่สังขะ สุรินทร์นะครับ แต่วันนี้สิเป็นมือพักแรมนะครับ ลูกพี่ออกข่อยไปใส่นอลูกพี่ออกข่อยนี่นอ ไปก่อนละว่าลูกพี่ออกนี่นอ อ้าวเถอะว่ามันฝนสิตกเมื่อวานบ่ตกครับพี่น้องดีขนาดเลย สุดยอดอยู่นะครับปูเพิ่นดีครับ บ่ให้ตกเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ ได้ทำการแสดงลุล่วงไว้ด้วยดีนะครับ แต่ว่าตอนกลางเว้นนี่โอ้โห พายุวสันวัดว่านะครับจองเวทีไว้จนสิบ่ทัน นะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ตกนะครับก็ถือว่าเป็นจังบุญเนาะนะครับปูเพิ่น ปัดเป่าให้ ซอยกันพลไม้พลมือทีมงานเฮานะครับยางยางยาง บ่สิเป็นทีมไฟทีมจอ แอล อี ดี ทีมตู้เครื่องเสียงทีมโครงเวทีนะครับพี่น้องนี่คือผู้อยู่เบื้องหลัง นะครับซอยกันพลไม้พลมือ นะครับแผนกไฟแผนกมันคือว่าล่ะนะครับเนาะ นะครับอันนี้คือผู้อยู่เบื้องหลัง แผนกตู้ลำโพงก็กำลังเอาขึ้นรถสิบล้อ ลูกพี่ออกคอยไปรีนอนอยู่เสียเนาะลูกพี่ออกคอยนี่เนาะ สิได้โทรหากันได้บัตรนี่ โอเครถผมจอดอยู่ในพี่ผู้เดียว ตอนนี้เขาจะเอาออกเบิดแล้ว เขาจะไปเบิดแล้วทีมงาน ลูกพี่ออกคอย ไปนอนอยู่ใส่นอนลูกพี่ออกเนาะ <laughs> ได้เวลานำหาลูกพี่ออกแล้วได้บัตรนี่ ถ้ามันฝนตกบ่บ่ว่าในบ่รถนี่ออกบ่ได้จักคันเลยต้องเอารถไถมาดึงออกนะครับ แค่แน่ฝนบ่ตก โอ้ยสะอ่อนตั้งแต่ตัวอเมเจอร์เพิ่นนี่แล้ว จะได้สิมีวาสนาได้เป็นเจ้าของคือเพิ่น <laughs> บ่นะ งามหลายพี่น้อง เฮ็ดเวทีมินิน้อยๆก็ได้ดอก คันมีทุนมีห้อมคือเพิ่นว่า นะครับตู้เบสข้างละหกใบ ข้างแหลมข้างละสองใบนี่ก็สุดยอดแล้วนะครับ รับงานลำสิ่งรับงาน เวทีเครื่องเสียงน้อยๆน้ำบ้าน นะครับ งานละหมื่นละใดพอดีเลยกำลังงามๆนะครับมีเวทีเครื่องเสียง ฮะความฝันความฝันสักวันต้องเป็นของเรา อึบ เอ้าเห็นลูกพี่ออกวะ เต้ โอ้นึกว่าไปรีนอน ไปบุญตีหาได้ตามหาก่อน ลูกพี่ออกอยู่ตั้งพุ่นว่าซั่น
ไปบ้านคนนั่งหลับอยู่
ไปรีนอนทางไหนเนาะลูกพี่ออกเลยเนาะ ตั้งพุ่นว่าซั่นว่า <laughs> เพชรลำเพลิน นะโซโซโรยโรยทีมงานเฮา มื้อแลงพักแรมดอกบ่ทันได้อันนี้ดอกมื้ออื่นพุ่นละจังสิแม่นมื้องาน มื้อแลงก็สิได้ไปพักแรมนะครับ ตั้งเวทีกลางคืนก็ได้ตัวมันจังบ่แดด นะครับตั้งเวทีกลางคืนจังบ่แดดนะครับ คันกลางเว้นมันแดดมันร้อน ตั้งกลางคืนเอา ใส่นอลูกพี่ออกนอทางไหนนอ <laughs> คือว่าพูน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 เอาสารวัดมาปูนี่ คือบ่เก็บไปเพิ่นแน่โอ้ยเนาะ <laughs> เอาสารวัดมาปูแล้วบ่เก็บไปปูเพิ่นเลย แสดงว่าอยู่ในวัดลูกพี่ออก ว่าม่อแม่มาพูดปุ่นเราจังโทรหาเอา ถ่ายคลิปแล้วก่อนพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิโทรหาเพิ่นเอา เราจะไปยังไงไปนอนที่ไหนยังไงกัน นะครับ ไปนอนบ้านงานบุละเนาะ ไปนอนบ้านงานบุละเนาะ พักกันอยู่บุละ โอ้เวทีมวยก็จะนำกลกันไปว่าเวทีมวยก็ได้บุญ เก็บแล้วเหรอทั้งบุญ นี่ครับตู้ลำโพงทั้งนี้กำลัง เก็บเวทีแล้วแต่ว่าตู้ลำโพงทั้งนี้ยังเดิมนี่พี่น้องครับ มาดูกันเต็มๆเลยตอนนี้นะครับนี่คือตู้ลำโพง ตู้เบียดนะครับนี่พี่น้องตู้เบียดทั้งเบิดทั้งมวลนะครับตู้เบียด เบิ่งอารมณ์พี่น้องจักใบสำหรับเบียดกลางแหลมกัดเนี่ยนะครับ อันนี้เบียดนะครับเบียดเป็นของวอเทค นะครับเบียดวอเทคจักใบพี่น้องนับเบิ่งเด้อนี่เด้อ <laughs> วอเทควอเทค ส่วนเสียงกลาง นี่ครับพี่น้องโอนตัวอยู่พี่ อ้าวนับเบิ่งพี่น้องเสียงกลางเฮา นะครับเสียงกลางแหลม นะครับ เสียงกลางแหลมของอเมเจอร์นะครับนับเอาว่ามีกี่ใบนะครับ อันนี้คือฟังหนึ่งครับพี่น้องฟังนั้นอยู่พูนนะครับกำลังเก็บอยู่ อันนี้คือเบื้องหลัง ในการทำการแสดงเสร็จสิ้นแล้วก็ต้องเก็บเวทีเครื่องเสียง ปลาคอใหญ่ท่านมาตั้งแต่วันไหน นะครับนี่คือปลาคอใหญ่
มาซอย มาซอยสามมือ
นะครับใครยังจำท่านได้ท่านปลาคอใหญ่ <laughs> แต่ไม่เห็นแต่ท่านอึ่งเปาะท่านอึ่งเปาะไม่รู้ไปไหน
ท่านถึงเพราะ
อืม
บ้านแล้วมั้ง
ตอนนี้ท่านปลาคอใหญ่ได้กลับมาสู่วงการอีกแล้ว โดยที่มาเป็นพนักงานเก็บสายไฟแล้วก็ขับรถ ขับรถคันไหนนะ อาจารย์
เครื่องเสียงเครื่องเสียง
โอ้ขับรถคันสีเหลืองๆ อ่าคัน
เครื่องเสียง
กันละเครื่องเสียงหลังคันสีเหลืองๆอ่ะ
สีเหลืองสี
เอาพาไปเหลืองๆหน่อยไหม เล่นมาเสียเหลืองเห่อเหลืองเห่อไปก็ยังหงสุกนี่ เอาจัดไปไอ้ไส้สู้ไปตัวเฮา
ซอยนี่ละช่วงนี้ละ
เพื่อ อืมเฮ็ดไปสู่ไปเฮาเพื่อปากเพื่อท้อง เอาโอเคคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาซ้ำนี่น้ำหาเสียออกก่อนพี่น้องบัดนี้ พักหน้างานบ่เท่าเนาะ หาซื้อปลาคอมาต้มมายังเฮามาเลี้ยง ต้มสมปลาคอใส่ไข่มดแดง
เออเอาค่ะ
เนาะเอาโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขออนุญาตบาดข้ามเอาซ้ำนี่แหละครับพี่น้องสวัสดีย่ามมื้อเช้าครับศรีสะเกษมื้อแลงพักแรมอยู่สังขะสุรินทร์มื้ออื่นเล่นอยู่สังขะ สุรินทร์นะครับสวัสดีครับผม